สวัสดีครับ Crypto สั้นมานะครับผมวันนี้จะมาพูดถึงเจ้าตัว Ravencoin นะครับหรือว่าตัว RVN เหรียญ RVN เนี่ยว่ามันคืออะไรนะครับโดยเจ้าตัว Ravencoin เนี่ยก็มีเป้าหมายเพื่อจะแก้ไขปัญหาในการโอนสินทรัพย์ และก็การซื้อขายผ่านระบบบล็อกเชนนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนสร้างสินทรัพย์บนบล็อกเชนนะครับของตัว Bitcoin เนี่ยบางทีมันก็อาจจะถูกทำลายโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับในตอนที่มีการแลกเปลี่ยนเหรียญที่ถูกสร้างขึ้นนะครับโดยเจ้าตัว Ravencoin เนี่ยก็สร้างขึ้นมาจากการ fork จากรหัสของ Bitcoin นะครับ โดยการ fork เนี่ยก็คือการเปลี่ยนการตั้งค่าต่างๆใหม่นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนเงื่อนไขการทำงานบางอย่างนะครับ เช่นจากเคสนี้เนี่ยที่มีการ fork มาจากตัว Bitcoin เนี่ยก็คือการนำโมเดลของ Bitcoin เนี่ยมาทำการเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อทำการสร้างเหรียญใหม่นั่นเองนะครับ จากการที่ได้ทำการ fork มาจาก Bitcoin เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เช่น การลดเวลาในการบล็อกเนี่ยให้เหลือ 1 นาทีนะครับ แล้วก็เหรียญสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 21 พันล้านเหรียญนะครับ แล้วก็มีการใช้อัลกอริทึมการขุดเป็น KawPow นะครับ ซึ่งเดิมๆตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว X16R นะครับ แล้วก็ตัว X16RV2 นะครับ โดย Ravencoin เนี่ยได้ถูกเผยแพร่โดยคุณ Bruce Fenton นะครับ แล้วก็ Tron Black แล้วก็คุณ Joel Weight นะครับ ก็จะใช้ Consensus เป็นแบบ Proof of Work นะครับ หรือที่เรียกว่า KAWPOW นะครับ ก็เป็นเหรียญที่สร้างมาเพื่อแก้ไขปัญหานั้นนะครับ ที่เขาได้แจ้งมานะครับสำหรับเพื่อนๆถ้าสนใจเหรียญนี้ก็เข้าไปลงทุนกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม